สวัสดีครับ มาดูโครงสร้างการทำงานของระบบเปิดปิดพัดลมด้วยเซ็นเซอร์ครับ ในภาพ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์1ที่ใช้ควบคุมหลอด LED ตัวนี้จะเป็นสวิตช์2ที่ใช้ควบคุมการเปิดปิดของพัดลมครับ นี่ก็คือสวิตช์3ที่ใช้ ปิดเปิดปิดทุกอย่างครับ การทำงานครับเมื่อกดสวิตช์1ไฟก็จะติดหลอด LED ติดนั่นเองครับ เมื่อกดสวิตช์2ครับพัดลมก็จะหมุนครับ และเมื่อปล่อยสวิตช์พัดลมก็จะหยุดหมุน แต่จะมีการ delay การหมุนของพัดลมเล็กน้อยครับ และเมื่อกดสวิตช์3ทุกอย่างก็จะหยุดนะครับ ถ้าเรากดสวิตช์2โดยที่สวิตช์1ยังไม่ถูกกด หรือหลอด LED ยังไม่ติด พัดลมก็จะไม่สามารถทำงานได้ครับ ต่อไปมาดู การต่อวงจรและการทำงานจริงๆกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นพอร์ต AT89451 นะครับที่ใช้ ทำงานคู่กับตัวโปรแกรมเมื่อกี้นะครับ ก็คือเราจะเขียนโปรแกรม โดยใช้โปรแกรม Keil ใส่เข้าอัดเข้าไปในตัวโปรแกรมนี้อีกทีนะครับ ตาม อย่างที่เห็นนะครับตัวนี้ก็คือสวิตช์1นี่คือสวิตช์3ส่วนสวิตช์2ในที่นี้เราได้ทำการต่อไว้กับเซ็นเซอร์เรียบร้อยนะครับก็คือจะเป็น สาย3เส้นนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเซ็นเซอร์ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพัดลมที่เราใช้ในการทดลองครั้งนี้ครับ การทำงานก็คือเมื่อกดสวิตช์1หลอด LED หลอดนี้ก็จะติดนะครับเซนเซอร์ก็จะพร้อมที่จะทำงาน เมื่อเซ็นเซอร์สัมผัสกับวัตถุ พัดลมก็จะหมุนนะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อมันสัมผัสวัตถุไม่ได้ พัดลมก็จะหยุดหมุนนะครับ แต่หยุดหมุนแบบมีการดีเลย์เล็กน้อยครับ ครับขอจบการนำเสนอแค่นี้ครับ